สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีค่ะ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึงนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction ฝั่ง KPOP กับอีกหนึ่ง Girl Group
อือหือ
ซึ่งต้องบอกว่าเพลงที่แล้วก็คือดังมาก
ดังเป็นพลุ
ใช่ติดหู
ด
แตกเลยั
ง
ติดหูจริง
next level นั่นเองนะครับผมกับอาสี่สาววง aespa นั่นเอง
ครับ
ๆใช่
ซึ่งอันนี้เขาก็เป็น comeback ใช่ไหมเป็นเพลงใหม่เนาะกับเพลงที่มีชื่อว่า
ครับ
Savage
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 นั่นเองแอบเห็น teaser มาก่อนหน้านี้นะ
อืม
อืม
เห็นหลายคนแบบว่าในโซเชียลอ่ะไปเอาที่เป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของ aespa ใช่ไหม
อ่า
อ่าฮะ
เป็นเหมือนมงกุฎอะไรมาใส่นู่นใส่นี่กันเต็มหมดเลย
ใช่ใช่มันคล้ายๆมงกุฎ
ใช่
สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยอยากดูมาก เพราะส่วนตัวเป็นคนชอบ
ครับ
MV ของ aespa คือมันสวยทุก
อืม
MV เลยอะจริงๆนะครับ
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยเดี๋ยวนะผมกับ reaction ของ MV เพลงนี้นะครับผม
อืม
โอ้คาริน่าโอ
อู้ Black Mamba
แบมบ้า Oh my god
Oh my gosh
อุ้ยเท่จังจังหวะเริ่ม
โอ้เออ ฉันไม่กลัวเธอหรอกอ่
อุ้ย
อ๋อมี
AI มาแล้ว
า
AI
โอ้จีเซล
เอ๊ะจีเซลเหรอ
ใช่ เอ้ยเท่
เฮ้ย
โอ้ยชุดเท่ชุดเท่
ลุคนี้น้องสวยมาก
ดนตรีมันมีความลึกลับลึกลับอ่ะเออ
อืม
พระเจ้าวินเทอร์
สวย
เฮ้ยสวยสวย
น้องผมสั้น
อุ้ยเขาเจอกับแบ็คแมมบ้า
Black Mamba
เผชิญหน้าแล้ว นิ่งๆสวยขึ้นมากเลย อุ้ยนิ่งๆ
I'm a savage
กิน
อ๋อชื่อ
จุด
เฮ้ยเท่เพลงโคตรเท่เลย
ชอบท่าว่ะ ท่าเท่มากเลยอ่ะเพลงเท่ด้วย
อ่าติดหู
จริง เพลงนี้ดี การถ่ายนี่ก็ยังคงเป็น aespa เหมือนเดิมนะ
เออ
โอ้
อู้สวยหนิงหนิง ว้า
ทุกคนสวยขึ้นมาก
เนี่ยเป็นแสงนีออนเนาะเออ
จริง ชอบเพลงว่ะชอบเพลงมากเลยตอนนี้
โคคอมโบ กวาง
โอ้ย
กวางยาและกวาง
ยา <laughs> กวาง
ชุด
ยา
ยา
<laughs>
อ่า
ควงยา
ไปกวางยา
อู้
อู้
เพลงแบบมีหลายแบบ
หุยโทนี้สวยจัง
เพลงมีหลายแบบมากเลยอ่ะ โอ้ โห สวยจริง
สวยมาก
อุ้ยเจ้าหู
ว้าวสองสีตาสองสี
เราชอบ detail highlight ตรงผมอะ
ใช
ใช
่
ไฮไลท์สีอะ
่เออนี่ดูแล้วผมสวยมากเลยอ่ะ
เออ
ไป อ๋อเปลี่ยนท่าด้วย เอาอย่างนี้ โอ
เออไอมาเต้นด้ว้ย
จืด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 
AI จะทำงานแล้ว
เออได้เต้นแล้วนะ
<laughs> ใช่ได้เต้นแล้ว
จืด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 
จืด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 
ติดหูมากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โอ้ย
โอ้
โอ้ยอัน
สวย
สวย
นี้สวยเออ
My Navis we love
เนว อ๋อน้อง
อันนี้คือนาวิสเหรอ
you
เออ
Oh my god
เปิดตัวในวิสนะ
เออ โห
โอ้ยโอ้ยน่ารัก
We Navis we love you
เอ อ
ไปจ้า คืนชีพต่อไป
มา
ว้าวชุดนี้สวย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยชอบชอบ
เฮ้ยเท่
เท่จริง
โอ้โห โอ้
โหโห
Get me get me now เป็น
นาว
get ละ
โอ้โห
เออชมความเสียงไป
อืม
ไฮไฮโน้ต
เลยจ้าวินเทอร์ โห
โอ้โห
ครบเครื่องมากเลยเพลงนี้
โอ้โห เวท
โอ้โห
What
พระเจ้าช่วย
สเวท
สุดยอด
สุดยอดเลยจริงๆ โอ
โอ้โห
้ สุดยอด
Get me get me now
ชอบหมดเลยเอาจริงๆไม่รู้ว่าจะแบบชมตรงไหนก่อนดีเพราะแบบว่าเอาขอเรื่องเพลงก่อน
จริง
อ่า
อ่ะฮะ
เพลงคือดีเพลงคือมัน
อ่ะฮะ
เราชอบดนตรีอ่ะแปลกใหม่ดีเออ
เออแปลกใหม่ดี
โคตรชอบดนตรีตอนขึ้นเลยอะที่แบบ
มัน จะมีความเหมือนที่กิฟบอกนะ
มีลึกลับลึกลับนิดนึง
ลึกลับ
มีความ trap ความเบส
เออ อ่าใช่ใช่
อะไรเงี้ยเออ
เออหลายๆอย่างแล้วก็จังหวะการร้องแต่ละท่อนน่ะไม่ค่อยเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าจะมีท่อนติดหูอย่างนึงก็คือพวกที่แบบว่า get me get me give me
อ่า
อ่าอ่า
give me อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย
get me get me now get me
เออ
อ่ะจืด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 
จืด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 
จืออันเนี้ยที่ติดหู
เออ อ่ะฮะ
เดี๋ยวชัดเจนแล้วก็เรื่องของท่าเต้นท่าดี
มันเท่มากคนนี้
คือแบบ ว่า
get me get me
มันดู ง่ายๆ
อ่
now get me get me
นะ
า
now จืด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 
แต่เขามาทำให้มันเป็นแบบว่าดีอ่ะเป็นโครงของการเต้นที่ดีมาก
มันเอาจริงต้องบอกว่ามันเป็นการทำให้เห็นแล้วเต้นตามได้เลย
อืมอืม
เออ
แล้วมันก็จะ
ใช่
ไม่ซับซ้อนอ่ะ
นอกจากจะเพลงที่ติดหูแล้วเนี่ยท่าเต้นก็จะติดตาด้วยก็
มันทำให้เข้าถึง
ใช่
เออ
ง่าย
ใช่ถูกนะครับอย่างที่บอกคือเพลงอ่ะพวกจะชอบเพลงย่าคงชอบเพลงอยู่
ใช่ จริงคือตอนฟังอ่ะมันอาจจะดูว่ามีหลายท่อนนะที่แบบ
อืม อ่า
เออ
ว่าสับเปลี่ยนแบบเออ beat ดนตรีไปอะไรเงี้ยแต่เพลงเนี้ยค่อนข้างเนียนเออ
ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะเออ จริง
เออ
แบบแต่ละท่อนค่อนข้างเนียนไป
การเปลี่ยนไปแต่ละ
เปลี่ยน
ด้วยกัน
ท่อนเนาะ
เนียนการเปลี่ยนเนียน
เออ ตอนหลังก็จะเป็นแบบว่า high note อ่ะอย่างเราก็จะเรียกท่อนเป็นท่อนทรราชอะไร
ค่อยๆไล่สเกลไป ทรราชของ
อ๋อทอล่า
อย่างเงี้ยเออ
SM จะมีท่อนแบบนี้อยู่
ตัว
อ่า
แล้ว
SM High Note โหดมาก <laughs>
จริง
เออ
ของวงนี้ผู้รับท่อน
จริง
high note ก็คือวินเทอร์กับ
อืม
หนิงหนิง
หนิงหนิง
อืม
สองคนแล้วแบบร้องเพอมากเนาะจริงๆจริงทุกคนน่ะสวยขึ้นมากมากจนแบบตะลึงเลยอ่ะ
แล้วทุกคนสวยมาก แล้วแบบว่า แล้วแบบ MV อ่ะคือของ aespa คือตั้งแต่เพลงที่แล้วแล้วตั้งแต่ Next Level
อือหือ
เนสเวล
แล้วก็จะบอกว่าคุยพี่บอลแล้วโห MV แบบของ aespa นี่คือสวยมากเลย
ลงทุนน่ะ
MV เขาล้ำอ่ะเขาล้ำ MV เขาล้ำมากอืม
เออ ใช่มันแบบเป็นแบบล้ำๆอะไรเงี้ยเออ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นก็คือเป็น AI อันนี้กี้บอกอ่ะ
อ่า
อืม
AI เพลงนี้ได้เต้นแล้วไม่ใช่แค่โผล่มาเฉยๆนะจ๊ะ
อ่าได้เต้นแล้ว
เออเนี่ยแต่อันนึงอ่ะที่อยากพูดเราอ่ะอยากให้เขาทำตลอดเลยคือเสื้อผ้าของ
เออ
AI ที่มันน่าจะเปลี่ยนไป
อ่า
อ๋อ
เออเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นชุดเดิมใช
ฮะ เปลี่ยนตามเพลงใช่ไหม
่ใช่ใช่เออ
ใช่ไหม แต่อันนี้ยังเป็นชุดเดิมอยู่ใช่ไหม
ใช่ยังเป็นชุดเดิมอยู่อืม
ใช่ยังชุดเดิม
ก็เสียดายตรงนี้ไปนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาทดแทนก็คือ
ใช่
AI ได้มีงานเพิ่มขึ้น ก็คือได้
<laughs> ได้
<laughs> ได้
เต้น
ได้มา
ทำงานแล้ว
ได้มาเต้นท่อนหลัง
<laughs> ปกติจะเดินออกมาแล้วก็แบบมองหน้ากันยืน
แล้วก็หาย
แล้วก็โพสต์
โพสอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็หายไป
อ่า
<laughs> ใช่
อันนี้ได้มาเต้นด้วยกันในท่อนฮุกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและอีกสิ่งหนึ่งที่ดีก็คือเป็นการเปิดตัวนาวิส
ใช่เออ
นาวิส we love you
อืมน่ารักน่ารักมาก
น่ารักมาก
คือจริงๆเหมือนเราจะเห็น
ใช่
จริง
ตั้งแต่ใน Black Mamba แล้วไหมแต่ตอนนั้นเราแค่เหมือนยังไม่รู้ว่าคืออะไรคือใครอะไรเงี้ยเออ
คืออะไร
ตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วเป็นใครเนาะ
แต่ มันชัดแล้วว่าmy Navis เออ Navi my Navis we love you
We love you นะครับ
อืม
เอออะไรอย่างงี้
แต่ฉันชอบแบบท่อนเปิดตัวนาวิสนะมันมีความแบบเป็นเซเลอร์มูนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มันมีความเป็นแนว Powerpuff Girl ช่วงหลังไป
เออเออเออ
ใช่ใช่ใช่
อีกหนึ่ง
เอออ๋อที่เป็นการ์ตูนใช่ไหมอ่า
การ์ตูนมันจะแบบหลากหลายใช่ไหมตอนเห็นก็จะแบบ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
นี่เซเลอร์มูนหรือเปล่าพอไปครับนึง
เออ
Powerpuff Girl หรือเปล่ามันแบบว่าหลากหลายดีอ่ะ
อืม
อ่า
เห็นแล้วชอบดีชอบในจุดนี้
เออมีความแทรกความเป็นการ์ตูนเข้าไปด้วย
การ์ตูนเข้ามาหน่อยดีดีดี
เออ
ใช่ชอบมาก
แล้วก็ MV คือลงทุนไปนะ
อืมมันก็อันนี้ก็จะได้เห็นเหมือนแบบว่าเนี่ยเข้ามาในกวางยาแล้วนะแล้วก็เป็นการเผชิญหน้ากับ
อืม
กับแบล็ค
Black
แบม
แมมบ้า
Mamba
บ้า
แบล็คแมมบ้าสวยมากเลย
เออ
งูยักษ์เป็นงูยักษ์
อืม
หมูยาสวย
ที่แบบว่าสวยมากอ่ะ
ต้องบอกว่าเป็นงานที่แบบตั้งใจทำงาน
งานละเอียด
ละเอียดอ่ะ
ละเอียดอ่ะเออ
อืม
จริงๆแล้วมันเลยทำให้ MV อันนี้ออกมาแบบสมบูรณ์อ่ะ
เนาะ ยิ่งใหญ่
ชอบนะ
ชอบชอบ
สารภาพเลยว่าชอบจริงๆตอนอย่าง
ชอบชอบจริง
next level เนี่ยก็ยังแบบเหมือนต้องฟังรอบ2แล้วค่อยๆติดหูแต่เพลงนี้มันแบบพอดูครั้งแรกปุ๊บมันแบบ
อ่ะฮะ เออว้าวเลยอะไรเงี้ย
ว้าวเลยอ่ะแบบ
ใช่
อืม
ชอบมากจริงๆสมบูรณ์แบบ perfect มากเพลงนี้
ครับ
นะครับโอเคนั่นก็จบแล้วนะผมสำหรับ R Reaction MV เพลง Savage จากสี่สาววง aespa นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งใน Reaction ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ